ก็ตื่นเต้นดีครับ นานๆทีจะได้ถ่ายนิตยสารกับเพื่อนๆนะครับผม ก็รู้สึกสนุกครับ พร้อมจะสนุกครับผม อยากถ่ายเซตรวมแล้วเนี่ย ก็จะมีพีคพี่มีน พี่เซน แล้วก็พี่ฟ้าครับผม 4 คน จากภาพยนตร์เรื่องวอนเธอครับ วันนี้พวกเราก็มาในธีมโต๊ะจีนครับ <laughs> ธีมแบบว่า เป็นเหมือนมาเฟียฮ่องกงนิดนึง นี่ ก็จะเป็นแบบอ้าวหายไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้ครับ จะเป็นแบบอะไรลายๆ แล้วก็จะมีสูทแบบเพื่อความแบบ cool ๆมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
ไปไปมาเขาปีนป่ายกันแล้ว
ผมก็งงมากเมื่อกี้ผมจะนั่งเก้าอี้ อันนี้คือโซฟาเขามีไว้นั่ง แต่ <laughs> เขายืนนะครับ นี่ เขาบอกแล้วมาเฟียฮ่องกงอย่างนี้แหละ นี่มันก็ต้องแบบ fierce fierce หน่อย แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับคุณภาพของผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาเป็นสายแบบสายถ่ายแบบอยู่แล้วอะยังไงก็ fierce fierce กันไปครับ
สนุกค่ะ ชอบมากแบบเซตเท่สวยพี่ถ่ายรูปสวยหนูก็สวย ก็ไม่นะสนุกเพราะว่าแบบบรรยากาศทุกคนแบบเป็นกันเองดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบถ่ายกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพลินๆค่ะดีค่ะ
เห็นเรื่องนี้ถ่ายเกี่ยวกับความรักขอสามคำกับความรักนิยามความรัก
ในเรื่องนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
วุ่นวายจัด ทำไมหรอมันวุ่นวายจริงๆเพราะว่ามันหลายมุมมองอะแล้วก็จริงๆในเรื่องของดีไซน์ก็พี่ๆเขาก็ดีไซน์ออกมาให้มันแตกต่างกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีความซับซ้อนในเรื่องของการเล่าอะไรเงี้ยเวลาคนดูก็จะดูแล้วก็ลุ้นไปว่าแล้วในมุมของอีกคนนึงจะมองเรื่องเดียวกันเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
คือ ตรงต่อเวลาว่าเท่แล้วใช่ปะแต่ถ้ามาก่อนเวลามันเท่กว่าเพื่อนเฮ้ยแต่มาไม่นะหิว <laughs> รีบมากินข้าว <laughs> คือ location ก็เท่ชุดก็ดีเหลือแต่ผมแล้วว่าจะ นำพาให้ปกนี้ไปรอดหรือเปล่า ก็รอดแหละหวังว่าจะรอดหวังว่าจะออกมาดีครับ นี่แบบอีกคนนึงของผมเนี่ยมาเร็ว
เข้าค่ะเร็ว
สวัสดีครับ ผมเป็นแบบผู้ชายผมยาวครับ
เออใช่ฮะ
เป็นพวกเราเป็นแบบชายแท้ครับ
อันนี้เป็นนางเอกของเรื่องที่เรา
พระเอก
เน่เน่พระเอกเหรอ
พระเอกครับ
เอาไปไม่เอาเลย
พระเอก
ไม่เอาดีกว่าครับไม่เอา <laughs> ตัวละครผมไม่มีความเท่เลยฮะตัวละครผมแบบน่ารัก น่ารักดูดีดูแบบว่าดูเป็นคนดีอะแต่ลุควันนี้ผมค่อนข้างแบดนิดนึง นะผมก็ วันนี้มาในธีม inner แบบหนุ่มฮ่องกงแบบพระเอกหนังหว่องกาไวอะไรเงี้ย
อ่ะถ้าในเรื่องนี้เราอยากออกเดทกับใคร
ได้ครับท่านเรื่องนี้อยากออกเดทกับใครง่ายมากก็ต้องอยากออกเดทกับพี่ฟ้าเลยครับผมเพราะว่า พี่ฟ้าเป็น หญิงเดียว หญิงเดียวในสี่คนนี้แล้วก็ ถึงจะเป็นผู้หญิงหลายคนแต่สำหรับมีนก็ เป็นคนชอบดูดาวครับเวลาดูดาวก็ชอบมองฟ้า
ครับผมเซนสุภพงศ์นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันนะครับผมเป็นเรื่องราวของ ภาพยนตร์เรื่องวอนเธอนะครับแต่ว่าเซนจะมาเล่าในมุมมองของโอมครับเพราะว่าเราจะเล่ากันในแต่ละ part เนี่ยเป็นแต่ละมุมมองของแต่ละตัวละครนะครับของ part ของโอมจะเป็นการเล่าเรื่องราวความรักที่ของคนลืมไม่ลงครับไปเป็นการเล่าความว่าการที่เขาได้ไปรักผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเนเน่แล้วเกิดเขาลืมไม่ลง แล้วเขาจะทำยังไงให้เขาสามารถลืมผู้หญิงคนนี้ได้ทำยังไงให้เขาสามารถที่จะว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้มีชีวิตใหม่ที่ดี สามารถที่จะแบบว่าเดินต่อไปก้าวเดินต่อไปได้มาติดตามกันว่าเขาจะลืมไม่ลงยังไง และจะเดินก้าวต่อไปยังไงฝากติดตามในวอนเทลที่ 14 ธันวาคมนี้นะครับ ไปดูครับตาเสร็จกว่า
ดีค่ะดีภาพสวยมากดีมากประทับใจคือแบบ เป็นเซตการถ่ายแบบที่ไม่เคยถ่ายอะไรประมาณนี้มาก่อนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยชอบมากค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าอะไรเนี่ยมันมีความซับซ้อนในทั้งเรื่องของการแสดงตัวละครอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องแบบช่วงวัยเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยฟ้าก็รู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีเจ๋งดีค่ะใช่ย้อนไปจริงๆฟ้าไม่ค่อยมีช่วงเวลามหาลัยนะแล้วก็เหมือนพอมาเล่นเรื่องนี้ก็เหมือนได้ย้อนเวลาไปทำอะไรที่แบบเราไม่เคยทำอะไรเงี้ย
เขาเมาส์เราอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเรา มันดึงความรู้สึกเก่าๆกลับมาอะไรเงี้ยเออรู้สึกดี
เจออะไรกับ ของฟ้าบ้าง
ถ้าไปดูในส่วนของฟ้าก็คงเห็นฟ้าในบทบาทใหม่ที่ไม่เคยเล่นนะคะเป็น character ที่แบบค่อนข้างจะไกลจากตัวฟ้านะในความรู้สึกส่วนตัวก็รู้สึกว่ามีหลายๆอย่างที่เราต้องไปเรียนรู้แล้วก็พยายามแบบว่าคิดตามตัวละครให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นสี่เรื่องสี่มุมมองอ่ะบอก spoil นิดนึงว่า acting ไม่ spoil หรอกก็คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ acting ของแต่ละเรื่องอ่ะมันก็จะแตกต่างกันไปเพราะมันเป็นมุมมองของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะสนุกไปด้วยกันได้ค่ะ
ก็สนุกสนานเนาะ
เรียกว่า
อืม
เออสนุกกันเนาะ
แต่ละคน
เราเรียบร้อยนะจริงๆแล้วเราก็แบบถ่ายกันแบบเรียบร้อยเรียบร้อย
จริงลุกแบบ
ก็แค่แบบเก้าอี้พังไปสองตัว <laughs> ไม่
ยังยังยัง
นั่งนั่งนิ่งๆนั่งนิ่ง
ใช
ใช่
่
สนุกเนาะจริงๆเราก็สนุกกัน
ๆอืม
อืม
ก็สนุก
ใช่
สนุกทั้งทีมงานทั้งแสดงเนาะ
แบบ ใช่คือคนเยอะแล้วทุกคนแบบเป็นแบบรุ่นราวคราวเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็เลย
ใช่ครับ
เออใช่
แบบคุยกันสนุกแล้วก็ตลก
จอยจอยกันเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละมันก็เป็นเหตุการณ์ขึ้นมหาลัยปี
ใช่
ใช่
หนึ่งผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาเป็นเรื่องราวเดียวกันแต่ว่า
ครับ
มันแค่ต่างมุมมองเนาะเออ
ใช่
ใช่
แบบว่าอย่างตัวเนี้ย อ่ะ
เดี่ยวอย่างเดียวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของคนที่แอบรักเพื่อน อยากจะทำให้เพื่อนมีความสุขหวังดีอยากจะให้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 
อืมอืม
แต่ว่าไม่กล้าเป็นคนที่ไม่กล้าบอกรักไม่กล้าอยากขอเป็นแฟนไม่กล้าบอกว่ากำลังจีบอยู่นะ
อืม
แล้ว พอวันหนึ่งมันมีคู่แข่งมีแบบมีคนเข้ามาจีบ
อืม
อืม
คนที่เราชอบคนที่เราแอบรักเนี่ยเราก็เลยต้อง พัฒนาตัวเองต้องแบบบิวตัวเองว่าเอาวะถึงที่เราแล้วเราต้องสู้หน่อยแล้วแหละก็เป็นเรื่องราวของคนที่แอบรักเพื่อนนะฮะโดยที่มีบิวเป็นคนคอยช่วย
อืม
ใช่ครับ
ของเรื่องราวของบิวก็ คล้ายๆกับเดี่ยวครับเราก็เป็นคนที่หวังดีกับคนอื่น เราก็เป็นเหมือนเป็นที่พึ่งให้คนอื่นด้วยแล้วก็ คนอื่นก็สามารถพึ่งตัวเราได้ด้วย
อืม
เราก็จะเป็นเหมือนบุคคลเสียสละในประมาณหนึ่งครับ แล้วก็เป็นคนที่ พร้อมที่จะทำดีกับคนอื่นตลอดตลอด
อืม
เรื่องราวของเราก็จะเป็นการแบบ support คนนู้นคนนี้แล้วก็จะมีปมอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
ครับผมก็อย่างที่เล่าไปของผมก็จะเป็นแนวแบบจบไม่ลงลืมไม่ได้
อืม
จะเป็นการเล่าเรื่องที่แบบเขาจะเป็นมุมเพื่อนๆเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนผมเหมือนกันแต่ว่าเราก็จะเป็นมุมเหมือนกับว่าหลังจากที่เล่ามุมเราที่ไปอยู่กับเขาแล้ว กับเพื่อนๆแล้วก็จะมาเล่าในมุมที่ว่าเอ้ยเราจบไม่ลงลืมไม่ได้จะทำไงให้ชีวิตก้าวเดินต่อไปดีประมาณนั้น
อืม
ครับครับอ่ะฟังหนังเรื่องนี้นะครับผมเราจะฉายกันในวันที่
เอาเลย
24 ธันวาคมนี้นะครับ Christmas Eve เจอกันกับภาพยนตร์เรื่อง
วอน
เธอ
Wanted
เธอ
ครับผม